นะคะวันนี้ช่องมุตโพ Channel นะคะ ก็จะมาพาเข้าดงชะพูนะคะ เยอะมากๆเยอะไปหมดดงชะพู ชะพูนะคะ ในใบชะพูก็จะมีเบต้าแคโรทีนนะคะ ในปริมาณมากนะคะ ที่ช่วยบำรุงสายตา ช่วยในการมองเห็น ช่วยป้องกันโรคตาบอดกลางคืน แก้โรคตาฟาง แล้วก็ยังช่วยยับยั้งและชะลอการขยายตัวของเซลล์มะเร็ง ช่วยบำรุงกระดูกและฟัน ช่วยป้องกันการเกิดโรคกระดูกพรุนและเป็นสวย และช่วยในการขับถ่ายเนื่องจากมีเส้นใยในปริมาณมากนะคะ ใบชะพูนะคะ บางที่นะคะ ในใบชะพูเขาก็จะเรียกผักพูนก พูลิง ปูลิง ผักปูนานะคะ ทางภาคเหนือเนาะ ทางภาคอีสานเขาก็จะเรียกว่าผักอีเลิศผักคุณเลิศนะคะ บางที่ก็เรียกว่าช้าพูภาคใต้ก็จะเรียกว่านมว่านะคะ อันนี้ก็ สรรพคุณก็มีประโยชน์มากมายนะคะ นอกจากจะช่วยบำรุงธาตุขับลมแก้อาการท้องอืดท้องเฟ้อ ช่วยในการขับเสมหะ ประโยชน์ของชะพูในด้านสุขภาพ ในด้านสุขภาพก็ยังมีนะคะ คือมีวิตามิน A แล้วก็ธาตุแคลเซียมในปริมาณสูงเป็นพิเศษเลยนะคะ แล้วก็ยังมีธาตุเหล็กฟอสฟอรัสคลอโรฟิล เส้นใยอีกด้วยล้วนแต่มีประโยชน์ต่อร่างกายแทบทั้งสิ้น ใบชะพูเขาบอกว่าถ้าหากรับประทาน ในปริมาณมากหรือติดต่อกันนานๆ แคลเซียมที่มีอยู่ในใบชะพูก็จะเปลี่ยนเป็นแคลเซียมออกซาเลตเนาะ ถ้าทานมากๆก็จะไม่ดีนะคะ เพราะว่าเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดโรคนิ่วในไตได้ เพราะฉะนั้นต้องกินน้ำตามมากๆ เพื่อให้สารออกซาเลตเจือจางแล้วก็ถูกขับออกทางปัสสาวะ หรือให้เลือกรับประทานอาหารที่มีโปรตีนสูงๆ เพื่อป้องกันการเกิดโรคนิ่วได้เหมือนกัน แล้วก็รับประทานให้พอเหมาะพอควรเนาะใบชะพูเนาะแต่ส่วนมากเราก็ไม่กินเยอะกันอยู่แล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นประโยชน์และสาระดีๆนะคะ ของ ใบชะพูนะคะ มีสรรพคุณมากมายนะคะ หลายอย่างนะคะ แล้วก็ แต่ส่วนมากเราก็ไม่ทานมากเนาะส่วนมากก็จะเอาไปแกงหอย เอากินกับเมี่ยงเนาะหลายๆอย่าง ผัดเผ็ดหอยเนาะ อันนี้ก็จะเป็นสาระดีๆของสรรพคุณของใบชะพูนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ช่องมุตโพ Channel นะคะ ก็ต้องขอสวัสดีนะคะ พี่ๆที่เข้ามารับชมและรับฟังนะคะสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์แก่พี่ๆทุกท่านนะคะ แล้วก็ อย่าลืม กดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดในคลิปต่อๆไปนะคะ ไปแล้วนะคะบ๊ายบายเด้ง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 เคยเห็นชะพูเต้นได้ไหมคะนี่ เด้ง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 ดึม ชะพูเต้นได้ ชะพูเต้นได้ว่าสั้น